วาเลนไทน์สักทีเราเอาหัวใจให้เธอนะ ให้เธอด้วย ให้เธอด้วย ให้ทุกคนเลย เอ๊ะ แล้วทำไมวันวาเลนไทน์ต้องเป็นสัญลักษณ์รูปหัวใจ แล้วสัญลักษณ์รูปหัวใจมาจากไหน รู้นี่ยัง มีข้อสันนิษฐานนะคะว่ารูปหัวใจอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ มาจากลักษณะของใบไม้เลื้อยไอวี่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรักนิรันดร์นั่นเองค่ะ จึงทำให้ชาวโรมันโบราณนะคะ มักจะสลักหินจารึกหลุมศพค่ะ เป็นรูปทรงของใบไอวี่ค่ะ เพื่อแสดงถึงความรักที่มีต่อผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นรักที่นิรันดร์นั่นเองค่ะ และต่อมาค่ะ ชาวคริสเตียนค่ะ ก็ได้นำเอาความเชื่อนั้นนะคะ มาใช้สลักบนป้ายบนหลุมศพของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งแสดงออกถึงความรักที่ไม่มีวันจืดจางค่ะจนกระทั่งในปัจจุบันนะคะ ก็มีการนำเอาลักษณะของใบไอวี่ค่ะ มาเปลี่ยนให้เป็นสีแดง ซึ่งหมายถึงความรักที่มีความเร่าร้อนในเชิงโรแมนติกนั่นเองค่ะ วันแห่งความรักเดินทางมาถึงทั้งที ทุกคนอย่าลืมแจกจ่ายความรักไปให้กับคนที่เรารักนะคะ Happy Valentine นะคะทุกคน รู้นี่ยัง